สวัสดีครับผม สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มา พบกับเราอีกเช่นเคย สะกางแป DIY
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
วันนี้เรามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับผม รถนิสสันมาร์ช ก็เหมือนเดิม มาเจอกับช่างอาร์ต ช่างอาร์ต เซอร์วิส การทุกระดับประทับใจ ขั้นตอนของเราก็คือเราจะใช้ แม่แรง เขาเรียกอะไรช่าง ไอ้ขี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ ช่วยยก ไอ้ช่างอาร์ตจัดให้ วิธีการก็คือเอาไปใส่ตัว จะมีคานอยู่เขาเรียกอะไรช่างตรงนั้น
ใส่ตะเกียบครับ
ใส่เข้าไป
ใส่สมิงครับ
ลองขึ้น
จะแข็งหน่อย
กล้องไม่เห็นนะครับ มัน ติดขากล้อง ก็ยกขึ้น นะ
ดึงเบรกมือนะวะ
ครับดึงแล้วดึงแล้ว ยกขึ้น ยกล้อขึ้น หมุนแล้ว
อยู่บนบ้านนอนทำ
สเต็ปเดิม มีศาสตร์ว่าเลื่อนเสือ
เสือ
มีเสือ น้ำมันในช่าง น้ำมันที่ใช้ในช่างมาอธิบายให้ ท่านผู้ชมฟังหน่อยช่าง อันนี้คือน้ำมันเครื่องของเรา นะครับ 0W 20
0W20 รถเครื่อง1,200อีโคค่า
ช่างก็จะ
โอ้ W มาจะสิวะ
<laughs>
โยนโอ้ย
นี่
เสียบ
โอ้อุปกรณ์ช่างนี่ครับช่างคน นี่คืออุปกรณ์ยังนี่ช่าง
แนวค่ายกวางที่นี่
อุปกรณ์โอ้ อันนี้คืออุปกรณ์ คลายกอง ถอดกองครับก็คือไอ้ตัวนี้
ครับ
เป็นกองซื้อมา
หาตัวเทียบกว่า
นี่ เบอร์อะไรครับ นี่ไง901อุปกรณ์ช่างนี่ครบจริงๆ มุดเข้าไป มันอยู่ตรงไหนล่ะ
นี่
ใช่ ใช่
นี่น็อต เห็นน็อตป่ะ นี่
เอาขันตัวนี้ออก
เอ
เอากล้องก่อน ใช่ไหมช่าง ไหนล่ะโอ้ยไม่เห็น
อะไรจักหน่อย
นี่ไง หันซ้าย นี่น้ำมันไหล นะครับทุกคนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนิสสันมาร์ช อันนี้คือกิโลมันได้แล้วครับเลยมาหาช่างอาร์ตเหมือนเดิม
ทำเองที่บ้านก็ได้
ช่างอาร์ตเซอร์วิส หงุดหงิดสะกิดมา โอ้ย
อ้าวกูก็ลืมทายถูกเลย
โอ้ย อากาศหนาววันนี้ช่างอาร์ตบอกอากาศหนาวมาก
ร้อนนะครับ เหงื่อแตกเลย
รอ อันนี้เราก็รอก่อนนะครับ น้ำมันจะหมด อากาศเย็น พายุเข้า
งานใหญ่ถูกมาอย่างไร ไปกับงานใหญ่อยู่
บัว นี่น้ำมันเครื่องของเรา มันมีน็อตหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้เราก็ถอดน็อตออกแม่นบ่ ใส่ละน็อต โอ้ย กล่องอันนั้นบ่เห็น อันนี้ก็รอ ช่างอาร์ตนั่งรอ เล่นไลน์กับเฟซบุ๊ก
สบายสบาย
ง่ายๆนะครับทุกคน เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
เปลี่ยนเองก็ได้ครับ
เราก็ซื้อมาไอ้อะไรนะช่างมาเสนอหน่อยช่างถือมาโชว์หน่อย ยังไง
แล้วแต่คนจะเลือกใช้ยี่ห้อนะ
อันนี้คือที่
ฮัลโหล ว่ายังไง บัว บัวบัว
เออนาปัดมอไซค์เฮาน่ะถ้ามันดับสุดจิตเนี่ยมันเป็นกันหยังวะ
ดับดับติดติด
โอ้ช่างมีคนโทรมาถามอาการมอไซค์
ปลั๊กมันแน่นอยู่บ่
เบิ่งปัดไหนเนี่ยไอ้สอดเขาอยู่ข้างล่างบ่ด้วยเรื่องหัวมัน
เอ๊ะมันสิมีปลั๊กต่ออยู่หรอกระหว่างหน้าปัดกับอันมัดสายไฟมันน่ะ
อ๋อ
ต้อง
ถ้าแบบสตาร์ทรถอยู่ซื้อกระดับไปเห็นไหม
กับปลั๊กมันแน่นกับหลอดไฟมันเริ่มขาดแล้วมันหลวมมันอันนี้แน่
หน้าปัดเฮานะพวกเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4น่ะ
เออหลอดไฟมันอันนั้นที่มันสิขาดแน่บ่ขาดแน่ที่
หลอดไฟ
เออหลอดไฟเกียร์มันแม่นบ่
เออ
เออเปลี่ยนหลอดไฟเกียร์อันใหม่ มันก็เศร้าดอก
มันมีเป็นชุดมันอยู่บ่
ว่าซื้อแตหลอดไฟดีมาใส่มันใส่หลอดไฟดี
หลอดไฟดีเหรอ
เออแกะออกเลยก็แกะเอาหลอดไฟมันนั่นเบิ่งให้มันตรงเลข เออแกะ
พูดถึงน้ำมันเครื่องก่อนช่าง
0-20 อันนี้มัน รถ3สูบนะครับ อีโคคาร์ เราไม่ต้องใช้เหนือดมากนะครับเดี๋ยวรถมันวิ่งไม่ค่อยออก
นั่นไง นะครับทุกคนฟังไว้นะครับ
เราก็ใช้ 0-20 ก็ได้แล้วแต่คนชอบนะครับหรืออยากใช้เกรดที่เยอะกว่านี้ก็ได้
อันนี้ก็อยู่ในราคาที่ถือว่าแพงอยู่แล้วนะครับนี่ อันนี้ก็800นะครับนี่
ก็แล้วแต่คนชอบยี่ห้อนะครับ
800กว่าแล้วไอ้ปตท.อยู่ที่
500 กว่าบาท
500 กว่าบาท แล้วแต่คนชอบ
4 ลิตร
อันนี้ช่างแนะนำให้เอาตัวนี้นะครับผมเลยซื้อตัวนี้มาให้ช่างแล้วก็ไอ้ตัวกรอง ทำไมต้องเปลี่ยนกรองนะช่าง
กรองนะครับแนะนำให้เปลี่ยน ทุกๆ10,000 โลพร้อมน้ำมันเครื่องนะครับ
ตัวกรองนี่
ถ้าไว้นานเดี๋ยวมันตันนะครับถ้ามันตันจะเกิดปัญหาต่อเครื่องยนต์เรา
ทำไมช่าง
มันมีวาล์ว เปิดปิดก็จริงนะครับในกล่องแต่ แนะนำให้เปลี่ยนทุก10,000 กิโลนะครับ พร้อมน้ำมันเครื่อง มันตันเดี๋ยวมันมีปัญหา น้ำมันเครื่องไหลเวียน ไม่ดีนะครับ
ถัดไป อันนี้พร้อมหรือยังช่าง
พร้อมแล้วครับพอแล้ว
นี่คือพร้อมเปลี่ยนแล้ว น้ำมันหมดแล้ว ขันให้แน่นพอประมาณตึงๆมือ
อย่าคันแน่นมาก
เช็ดคราบน้ำมันออก
เราจะเปลี่ยนกรองทิ้งนะครับทีนี้
อันนี้กรองนะครับทุกคน
ปล่อยให้มันไหลออกก่อนนะครับ
กรองนี่คือกรองสีฟ้าที่เราซื้อมา มันอยู่ตรงนี้
กรองศูนย์สีเป็นกรองแถศูนย์สีเป็นสีดำ
ถ้าเป็นของแท้นี่จะสีดำนะครับทุกคน
ส่วนมาก
ส่วนมากเป็นสีดำ
ตัวนี้มันจะเปื้อนมือหน่อยนะ
งานน้ำมันงานเปื้อนอยู่แล้ว นี่แหละที่ไปที่มาของ จระบีหรือน้ำมัน อยู่จุดเดียวนี่แหละ
มันคือหอมอย่าเบิ้งปล่อยมันเบิ้ง มันลอยกัดขา
เฮ้ยปล่อยให้หยัง
มันบ่นี่ดอกคู่มือนี่ ไป
อันนี้ก็คือ
นี่ไม่พูด ไม่นี่
ตรงกองนะครับ
ออกไป ไปแม่ ตากล่องยังยาง
ตะกล่องไหน
เอาไปแม่
สุนัขบ้านช่างดุครับผม ช่างไปปล่อยสุนัขมาโอ้โหเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเลยนี่
มีอูเล็กๆครับอูหนึ่ง เห็นอยู่นั่นอู
เอาบ่ช่าง
ช่างยศแล้วบ่
ตอนนี้ มันโอ้ยมองไม่เห็นเลย
ได้หยดแล้วเราก็เ
เพื่อท่านผู้ชมเลยนะครับนี่ ภาพนี้
ช็ดทำความสะอาดหน้าแป้น
ของเอาให้เห็นเลย โอ้ย เราก็ใช้ผ้าสะอาดเช็ดออก ครับน้ำมันเครื่องของเรา ครับอันนี้กรองตัวใหม่วิธีการก็คือ <laughs> ง่ายๆคือเกะถุงที่มันห่อไว้ซีลไว้ออก แล้วก็เอาใส่ ง่ายๆก็คือหมุนเข้าไป หมุน ตามเข็ม
แม่น
แล้วก็ใช้ชุด เครื่องมือพิเศษ ถ้าไม่มีละช่างเราจะทำยังไง
สู้ครับ
เป็นโซ่นะครับทุกคน
เป็นแบบสู้ก็มีขาย
ลองไปดูในคลิป ชุดขาย ขันเข้าไป เคาะเบาๆหลุด อันนี้ก็คือ โอเคแล้วครับ เราเปลี่ยนกล้องเลย เรียบร้อยแล้ว
ดำแค่ไหน
โอ้นี่คือน้ำมันเครื่องเก่าของเรา ดำ สมกับเรียกว่าน้ำมันเครื่องเก่า เราจะใส่ การใส่ก็เราก็ ไหนช่างดูใส่มัน นี่ ตอนนี้ช่างกำลังไปหากลวยมาใส่ เพื่อให้ง่ายต่อการเทน้ำมันเครื่องใหม่ลงไป สำหรับท่านผู้ชม ที่อยากลองเปลี่ยนดูก็ คลิปนี้
จะติดอยู่นี่รุ่นเลย
ให้เห็นก็ถ้าไม่ชัดเจนก็ขออภัยท่านผู้ชมนะครับ
เดี๋ยวกูสิเติมลงไป 3 ลิตรก่อนแล้วกู
แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด ติดตามช่องให้ สกางแป DIY กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์แก่ ทุกคนที่เข้ามาดู นี่คือกลวยเติมน้ำมันของเรานี่แหละ ไม่กี่บาทมั้งประมาณไม่เกิน20ทุกอย่าง20ซื้อมาใส่ แต่ถ้าไม่จริงๆก็ ขวดน้ำทุกคน ขวดน้ำเปล่าปาดที่คอขวดออก ช่างมองไม่เห็นเลย บ้านช่างมีเด็กด้วย มือนิ่ง โอ้ใสใสติ้งลิ่งเลยครับทุกคน
อะไรครับคือใส่ติ้งลิ่ง
โอ้ใสติ่งลิงใสติ่งลิ่งคือ <laughs> มันใสมาก
เป็นคนที่ไหนครับนี่
โอ้ยนี่แหละครับคน พูดคนไทยนี่แหละภาษากลางนี่แหละ มันเป็นศัพท์วัยรุ่นเขา
ภาษากลางเว้าใส่ติ้งลิ่งนี่เหรอครับ
ใช่ครับใสติ้งลิ่ง เติมเข้าไปเติมหมดได้ใช่ไหมช่าง
ไม่ครับไม่ ไม่รู้ก็เติมไปสัก3 ลิตรซะก่อนนะครับ
อันนี้มันถังมันแกลลอนตัวนี้มัน4 ลิตรเราก็เติมไปโดยประมาณ3
เครื่องไม่ใหญ่
ลิตร
ไม่พอเราค่อยเติมเพิ่มนะครับ
ได้ดูตรงไหนช่าง พอไม่พอดูตรงไหนนี่ นี่ไง ทีเด็ด ตัววัดน้ำมันเครื่อง
ตอนนี้เครื่องมันเอียงอยู่ เรายังไม่รู้หรอกครับ
เครื่องมันเอียงมันติดไม่แรง
ตอนนี้มันพอดีนะครับ แต่ต้องดูตอนเครื่องมัน ลงเสมอ
งั้นก็รอลงแม่แรงก่อนนะครับทุกคน
ใช่ครับ สตาร์ทเครื่องสักก่อนให้เครื่อง หมุนเอาน้ำมันขึ้นมา
อ๋อ ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับทุกคนนะ
เช็คว่ามันหัวออกข้างล่างบ่ครับ
เช็คหลายอย่าง เราพอเราเสร็จแล้วเราก็ต้องสตาร์ทเครื่อง เพื่อให้น้ำมันมัน
กุญแจ
แจวอยู่ข้างใน อันนี้คือ โคมไฟนี่คือเราจะ มาขัดโคมไฟต่อนะครับเพราะมันสีขุ่นสีเหลืองแล้ว นี่ช่างอาร์ตดู ขันย้ำอันนี้คือขันย้ำ น็อต นะครับให้เข้า ขันย้ำเพื่อดูว่ามันรั่วไหม เวลาใช้งานไปจะได้อุ่นใจ
อันนี้รถน้อยยุ่งเนาะ
เอาแน่นเลย ว้าว ว้าว
หัวกับแม่แรงลง
อันนี้คือเช็ครอยรั่วแล้วไม่รั่ว เราก็เอาทำการเอาแม่แรงลงครับผม ไอ้ขี้ของเรา เรียบร้อย ต่อไปก็คือมาเช็คระดับน้ำมันต่อ ว่าจะอยู่ในระดับเกณฑ์ที่พอดีหรือเปล่า
รอ ประมาณสักพักหนึ่งครับหรือ1 นาทีก็ได้
รอสักพักหรือประมาณ1 นาที เพื่ออะไรช่าง
เพื่อให้น้ำมันไหลลงไปครับ
ช่างอาจ
หัวกันยัง
หัวเหยิง หัวเหยิงเลยช่างมันแปลว่าไงหัวเหยิงนี่
หัวฟูครับหัวฟู
อ้าวช่างเช็คแล้ว ตัววัดระดับน้ำมันเครื่องปั๊บ เอาลงไปเอาขึ้นมา
นี่ครับ
นี่
ต่ำกว่าจุดนิดนึงเห็นไหม
มันจะต้องอยู่ระดับไหนช่าง
อยู่ระดับในระดับนี้ครับ
อ๋อนี่คือเกณฑ์
ห้ามเกินนี้ห้ามต่ำกว่านี้ครับ
อ๋อ นี่เลยครับทุกคนดูไว้นะครับ เป็น ความรู้ ปั๊บมาอีกรอบ
เห็นไหม
เช็คชัวร์
ต่ำกว่านิดนึง
นั่นไง
นี่ก็อยู่ในเกณฑ์ครับ
อันนี้คือโอเคแล้ว
ถ้าเรายังไม่พอใจอยากให้ตรงเป๊ะๆแล้วก็เติมเพิ่มเข้าไปอีกครับ ขาดบ่ได้
ช่างจะเติมให้แบบเป๊ะๆเลยนะครับ
ใส่3 ลิตรตัวนี้
3 ลิตร ถ้ามีตัวตวงนี่ก็คือใช้ตวงเลยใช่ไหมช่างถ้าตวงลิตรมันได้
มันมีลิตรบอกอยู่
ไม่ถ้าคือตวงเอา3 ลิตรอย่างนี้รถรุ่นนี้
ได้ครับ
อันนี้ไม่มีตัวตวงก็คือประสบการณ์ที่ สั่งสมมา ชัวร์ๆนี่ ช่างอาร์ต ช่างอาร์ตสุดหล่อ
นี่ครับเห็นไหม
นี่
เป๊ะ
เป๊ะๆครับ
ยังกระจับวาง
<laughs> เป๊ะอะไรก็เป๊ะไม่เท่าจับวาง เป็นการเรียบร้อยครับผมสำหรับคลิปนี้ ท่านผู้ชมท่านใดที่เห็นว่ามีประโยชน์ต่อทุกท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด
กดสับตะไคร้
ซับตะไคร้ให้ช่องสะกางแป DIY นั้นด้วยนะครับผม ช่างอาร์ตเซอร์วิส บริการทุกระดับประทับใจใช้ยาหงุดหงิดสะกิดมา ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ขอบคุณครับ